โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมก็เช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Minecraft นะครับ แล้วผมก็จะมารีวิว mod Minecraft ที่มีชื่อว่า Mo'Pickaxes นั่นเองก็สำหรับ mod นี้นะก็จะมี Pickaxe เพิ่มมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ใครเห็นเอ่อแพะแพะเออแกะดิเออใครเห็นแกะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะว่า มีไว้เพื่ออะไรนะโอเคก็มีประโยชน์ต้องใช้แน่นอนโอเคก็สำหรับ mod นี้นะฮะก็ เออใช้ได้ทั้ง หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดสิบ เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด โอเคสำหรับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะที่ผมใช้นะจะไม่มี pickaxe เยอะกว่า หนึ่งจุดแปด เพราะว่าเป็นเวอร์ชันเก่านั่นเองก็เป็นเวอร์ชันหก หกสามศูนย์ แต่ถ้า หนึ่งจุดแปด เป็น เจ็ดสามศูนย์ ก็จะมี pickaxe เพิ่มมานะฮะแต่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ก็มีเยอะขึ้นแล้วนะก็มีเยอะแล้วนะฮะโอเคก็สำหรับ mod นี้ก็จะมี pickaxe หลากหลายเลยนะใช้ craft ได้เกือบทุกอย่างนั่นเองโอเคครับก็อย่างแรกเลยก็คือ dirt อย่างแรกเลยก็ <laughs> dirt จะพูดซ้ำอีกทำไมเนี่ยก็คือ dirt คือดินนั่นเองก็เห็นไหมมันจะมีใช้ได้เกือบทุกอย่างก็ดินก็มีประโยชน์กับเขานะฮะก็จะใช้ดินนะในการ craft จะเป็นดินแบบไหนก็ได้นะหรือจะเป็นเอิมอะไรเนี่ยพอตพอตพอโซพอโซอะไรเนี่ยก็ต้องทำเหมือน pickaxe ธรรมดานะใช้ stick อาจก็จะได้เป็น dirt pickaxe pickaxe มาพูดไม่ค่อยจะชัดนะเออตอนนี้ผมเป็นไข้อยู่เลยก็พูดไม่ชัดเท่าไหร่โอเคต่อไปก็ soul sand pickaxe นะฮะก็ต้องใช้เป็น เอิมเป็น soul sand นะสายสายสายวิญญาณนั่นเองก็หาได้จากเออ Nether นั่นเองก็ต่อไปก็คือ lapis นะฮะ pickaxe นั่นเองก็ต้องใช้ lapis นะฮะ lapis นี่เป็นแร่นะครับโอเคก็ไปขุดมาแล้วก็จะได้สำหรับเจ้านี่นะฮะที่ผมบอกว่าต้องใช้กับเอิมแกะเพราะว่าไออันนี้นะฮะมันจะมีสถานะนั่นเองคือเวลาเรากดคลิกขวาใส่เจ้าแกะนะมันก็จะเปลี่ยนสีแกะได้แกะอีกแหละ เออแกะถูกแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีแกะได้นะฮะตามเออไม่ใช่ตามหลักสีมันจะเปลี่ยนได้แค่เป็นสีฟ้าเพราะว่า lapis มันเป็นสีฟ้านั่นเองโอเคต่อไปก็คือ mega pickaxe นะฮะสำหรับ mega pickaxe นี่ต้องเปลืองหน่อยเพราะว่าต้องใช้ diamond นะฮะแล้วก็ ใช้ mega cream นะสำหรับ mega cream ใช้การ craft mega cream คุณต้องใช้เอิม slime ball ผสมกับ blaze powder powder blaze powder ต้องใช้ วิธีการ craft blaze powder คุณต้องใช้ blaze rod นะครับอันหนึงแล้วก็จะได้มาอ่ะประมาณนี้แล้วก็ต้องใช้แท่งเหล็กนะฮะในการทำโอเคก็จะได้ mega pickaxe มาต่อไปก็ mega pickaxe ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ต้อง <laughs> ไม่ใช่ดีขึ้นกว่าเดิมหรอกมันเอิมเป็นมีสถานะนั่นเองถึงชื่อจะเหมือนกันแต่อันนี้มันมีสถานะสำหรับเจ้านี่นะต้องใช้เออ mega cream นะสามอันแล้วก็ใช้ blaze rod นะในการเป็นด้ามจับนั่นเองต่อไป ต่อไปการวิธีการใช้ของอันนี้นั่นก็มันจะใช้ในการอัญเชิญลาวานั่นเอง spawn ลาวานะโดยการกดที่ขวาอ่ะเราก็จะ spawn ลาวาได้แบบง่ายดายขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ง่ายดายขึ้นหรอกมัน spawn ให้เองเลยที่ผม spawn ตรงนี้นั่นเองก็ประมาณนี้อ่ะต่อไปก็คือเอ อต่อไปก็คือ sandstone ฮะก็เป็นทรายหินนั่นเองก็การ craft นะคุณต้องใช้พวกทรายหินนะทรายที่เป็นหินนะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วก็ต้องใช้สามอันนะทรายอะไรก็ได้นะผสมกันก็ได้ แล้วก็ใช้ stick ธรรมดานะในการ craft ก็จะได้ sandstone pickaxe มาต่อไปก็คือ Nether Star นี้จะเปลืองหน่อยนะแต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือมัน infinity สำหรับ Nether Star นะฮะ pickaxe คุณต้องใช้ Nether Star แบบตรงชื่อเลยก็คือ Nether Star นั่นเองก็ การหา Nether Star คุณต้องไปหาจากพี่วิทย์นั่นเองก็พี่สามหัวใน Minecraft Story นะฮะถ้าใครเคยดูคงจะรู้หรือใครรู้อยู่แล้วก็ไม่ว่ากันอ่ะก็ต้องใช้ด้ามจับเป็นไม้ธรรมดาอ่ะก็จะได้มา ก็เป็นแบบ Infinity แบบไม่มีจำกัดนะไอขีดความพังมันจะไม่ลดต่อไปก็ leather ก็คือหนังฮะก็การทำนะคุณต้องไปหาหนังวัวนะฮะแล้วก็จะ drop มา drop มาแล้วคุณก็มา craft นะสามอันแล้วก็ใช้ stick นะโอเคก็จะได้มา damage ก็สองสำหรับอันนี้นะมันจะใช้ได้โดยการขุดก็ได้หรือใช้ในการเป็นเอ่ออาวุธต่อสู้ก็ได้อะไรประมาณนั้นนะโอเคก็ต่อไปก็คือ sponge ฮะก็สำหรับอันนี้ก็จะเปลืองหน่อยนะไม่ใช่เปลืองหรอกมันจะหายากเลยฮะก็คือใช้ sponge นะฮะผมไม่รู้นะว่า sponge หาจากไหนนะใครมีโอ้โหเขาบอกว่าจะ ระดับเบิ่มสิบแปดมงกุฎใช่หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคก็ หนึ่งหมื่น attack damage นะโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ในการไม่ใช้ในการขุดแล้วครับอันนี้ใช้ในการต่อสู้ชัดๆเลยนะโอเคก็ด้ามจับจะเป็นธรรมดาก็ sponge ก็จะเป็นเอิ่มคล้ายๆแบบ เออเป็นฟองน้ำอะไรประมาณนั้นนะโอเค อ่าต่อไปก็คือ Mossy Pickaxe นะก็อันนี้ก็เป็นแร่นะฮะเป็นหินนะจากเอ่อวัดถ้าเคยเคยเออเดินไปตามทางต่างๆนะแถวริมน้ำอะไรพวกนั้นมันจะมีคล้ายๆแบบเป็นโบราณสถานเป็นวัดอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็อันนี้แหละครับมันเป็นหินของอันนั้นแหละก็ craft สามอันแล้วคุณก็ใช้ stick นะโอเคก็จะได้มาอันนี้ไม่มีสถานะใน damage สามนั่นเอง ต่อไปก็ขวาน pickaxe นะการทำคุณต้องใช้ Nether ขวานนะการทำ Nether ขวานนะคุณต้องใช้เออ Nether ขวาน ore นั่นเองอ่ะไปเผาแล้วจะได้ Nether ขวานมาแล้วก็ craft สามอันเหมือนเดิมเหมือนกันโอเคก็ด้ามจับก็เหมือนเดิมมันต้องใช้เป็นไม้อ่ะต่อไปก็คือ Netherrack นะคุณต้องใช้เป็นบล็อก Nether ของเออของ Nether เลยนะฮะก็หาง่ายคือเข้าไปเจอเลยง่ายนะก็มา craft อ่ะต่อไปก็คือเค้กนะคุณต้องใช้เป็นเค้กนั่นเองก็การทำนะโอเคคุณต้องใช้ถังนมนะสามอันถังนี่ใช้เอิมเหล็กนะฮะเดี๋ยวผมหาก่อนใช้เหล็กนั่นแหละโอเคใช้เหล็กเอิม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 อย่าหาให้ละกันนะฮะเผื่อใครไม่รู้อ่ะ นี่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 อยู่ตรงนี้นะก็ใช้เหล็กนะสามอันประมาณนี้อ่ะแล้วก็ มา craft นะครับเป็นถังแล้วก็ไปตักเอองูเอากดที่ขวาใส่งัวมันก็จะได้นมมานะก็ต้องใช้สามอันแล้วก็ใช้ sugar sugar นี่หาได้จากเออ sugar cane แถวแถวริมน้ำแถวนี้แหละโอเคก็ มันจะอยู่ตามทรายอะไรประมาณนั้นนะโอเคก็ประมาณนี้อ่ะต่อไปก็ ต้องใช้ไข่นะ แล้วก็ใช้ wheat เนอะก็เป็นข้าวนั่นเองอ่ะก็มา craft แนวนี้ก็จะได้มาอ่ะต่อไปก็คือ damage อยู่ที่ damage อันนี้ไม่มีนะ แต่มันบอกสถานะไหมเดี๋ยวผมลองไม่ไม่บอกนะ damage ไม่ขึ้นเลยมันน่าจะใช้ในการขุดอย่างเดียวนะ หรือใช้ในการตกแต่งก็ไม่รู้นะ ต่อไปก็ bone ก็ต้องใช้เป็นกระดูกนะ กระดูกของ skeleton นั่นเอง ก็มันจะ drop จาก skele นะฮะ โอเค ก็พี่กระดูกนั่นเอง ก็จะเอามา craft เหมือน pickaxe ธรรมดาเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็คือ brick นะฮะ brick pickaxe นะฮะ ก็เป็นอิฐนั่นเอง เป็นหิน เป็นบล็อกอิฐอาการทำนะคุณต้องใช้เอิม brick นะฮะ เป็นแร่ เป็นแร่อิฐนั่นเองก็ การทำ brick นะฮะคุณต้องใช้ clay การหา clay หาได้จากน้ำนี่เอง แล้วก็ไปเผานะ ก็จะได้เป็นแร่อิฐมาก็จากนั้นก็เอามาทำเป็นอย่างนี้ก็จะได้มาเด็ด ก็ damage อยู่ที่ สาม นะ ต่อไปก็ bread ก็เป็นขนมปังอ่ะก็ต้องใช้เป็นขนมปังนั่นเอง การทำคุณต้องใช้ wheat เป็นข้าวนั่นเองสามอันแล้วก็มา craft เหมือน pickaxe ธรรมดานี้ก็ไม่มี damage นะ ต่อไปก็คือ clay อ่ะอย่างที่บอกไปมันต้องสำหรับอันนี้นะต้องใช้บล็อก clay การทำบล็อก clay คุณต้องใช้ clay นะสี่อันก็ จะได้มาแล้วก็มาวางเหมือนเดิมอ่ะต่อไปก็คือ glowstone นะต้องใช้เป็นเออเป็น glowstone dust นั่นเองการทำ glowstone การหาการหา glowstone dust นะคุณต้องไปหาจาก Nether นะมันจะเป็นบล็อกแสงอยู่ตาม Nether คุณก็ไปขุดมันก็จะได้ glowstone dust มาหายใจไม่ทันน่าจะตอนนี้ ต่อไปก็ sand ก็ต้องใช้เป็นทรายธรรมดาโอเค ก็ด้ามจับก็เหมือนเดิม ต่อไปก็คือ glass ก็เป็นกระจกการทำกระจกคุณต้องใช้ทรายไปเผานั่นเอง ต่อไปก็เออเป็นเจ้า snow ก็ต้องใช้เป็นเออ snowball snowball นี่ใช้เอ่อพลั่วขุดก็ได้นะ ต่อไปก็เมลอนนะก็ต้องใช้เป็นเมลอนการหาเมลอนนะฮะคุณต้องไปหามันจะมี ตามแถวนี้แหละครับคุณก็เอามาแล้วก็จะได้เมลอนมาอ่ะคุณก็มา craft เหมือนเดิมฮะต่อไปก็คือไอซ์คุณต้องใช้เป็นบล็อกน้ำแข็งกันเอาบล็อกน้ำแข็งผมจำไม่ได้นะในการขุดก็ไปหาค้นดูได้นะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือ Ender Pickaxe นะฮะ ก็ต้องใช้เป็น Ender Pearl นะ การหา Ender Pearl หาได้จากพี่เอิมเออเดี๋ยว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 อยู่ตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้ Ender Ender นี่ไง โอเค ก็การหา Ender Pearl หาได้จากพี่เอิม พี่ Enderman อะการทำนะฮะ การใช้นะมันจะมีสถานะอยู่คุณก็ใช้สามัญนะ Ender Pearl นะ แล้วก็ด้ามจับนี่เป็น Iron Ingot อ่ะต่อไปก็อันนี้จะมีสถานะคือสามารถ teleport ได้ยังไงฮะ ก็ประมาณนี้อ่ะคุณคลิกไปที่ไหนนะ สมมติผมคลิกไปตรงนู้น อ่ะมันก็เหมือนปลาใช่ไหมอ่ะมันก็จะติด ติดเกินไปแล้วประมาณนี้ฮะ ก็คล้ายๆเหมือนเราโยน Ender Pearl นะโอเค ก็อันนี้ก็มันแบบไม่จำกัดเลยทีเดียวนะโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปก็คือ bomb pickaxe <laughs> ก็ต้องใช้เป็น ที เอ็น ที นะฮะ อ่าสามอันแล้วก็การทำนะคุณต้องใช้ gunpowder นะห้าอัน แล้วก็ใช้ทรายวางแนวนี้ก็จะได้มา ก็ประมาณนี้ก็สำหรับเจ้านี่นะรู้สึกไม่มีสถานะนะ แต่มันกดที่ขวาได้ไหม กดไม่ได้นะโอเคไม่มีสถานะบอกน่าจะใช้ในการขุดอย่างเดียว แต่เผลอๆนี้อาจจะระเบิดได้นะระวังกันด้วยนะครับต่อไปก็ emerald นะฮะก็ เป็น emerald นั่นเองก็เป็นบล็อกสีเขียวนะคุณก็ไปขุดมันก็จะได้ emerald มาคุณก็ทำการ craft เป็น pickaxe ธรรมดาต่อไปก็คือวูต้องใช้เป็นขนนะการทำขนนะคุณจะ การทำขนนะฮะคุณจะหาได้จากพี่แกะได้แล้วใช้กรรไกรตัดนะฮะหรือจะหาได้จะ craft ก็ได้นะโดยการเอ่มหาใยแมงมุมสี่อันนะมาวางเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะได้เป็นขนมาก็มาวางเป็น pickaxe ธรรมดาก็ damage อยู่ที่สองนะแล้วก็ขุดเร็วเท่าไหนผมไม่บอกแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะนานต่อไป cocoa bean นะ cocoa bean ก็หาได้จากต้นเอ่ม jungle wood นะฮะเป็นต้นไม้ jungle wood คุณก็ไปขุดตามต้นไม้มันก็จะได้มาโอเคต่อไปก็คือ redstone ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะต่อไปก็คือแอปเปิลนะแอปเปิลก็หาได้จากต้นไม้แล้วคุณมันจะ drop นั่นเองต่อไปก็ brown ก็คือเห็ดนั่นเองนะก็ mushroom นะนะฮะ mushroom นะครับก็มันจะ drop มานั่นเองก็สำหรับ brown นะก็คือ เป็น pickaxe pickaxe เห็ดสีน้ำตาลอ่ะก็ต้องใช้เห็ดสามอันเหมือนเดิมนะต่อไปก็คือ gravel ต้องใช้เป็น gravel นั่นเอง gravel หาได้จากเออตามเหมืองธรรมดานั่นเองคุณขุดไปเดี๋ยวก็เจอนะต่อไปก็คือ bedrock bedrock นะฮะสำหรับเจ้านี่นะฮะก็เหมือนเดิม damage อยู่ที่ หมื่น นะเพราะว่ามันหามันเป็นไปไม่ได้ที่จะขุด bedrock ได้นั่นเองเลยมันก็ให้ damage เยอะๆนะฮะโอเคก็ต่อไปก็คือ เหมาะสำหรับเปิดเซิร์ฟนั้นสำหรับ mod นี้นะใช้ในการเออเอาของเอา pickaxe พวกนี้ไปขายได้นะเช่นไอ้ bedrock กับไอ้ sponge นะโอเคต่อไปก็ end stone นะฮะคุณต้องใช้เป็นแร่ The End นั่นเองหาได้จาก เออเมือง The End ฮะโอเคก็ไปเอามาแล้วก็มา craft เหมือนเดิมต่อไปก็คือ anvil นะคุณต้องใช้ ก็ anvil นะคุณต้องใช้นะบล็อกเหล็กนะฮะสามอันแล้วก็ใช้ iron ingot นะสองอันการทำบล็อกเหล็กนะฮะคุณต้องใช้ เออ iron in ingot นะถึงเก้าอันกันเลยทีเดียวแบบวางทุกช่องอ่ะแล้วก็เอามาวางเป็นแนวนี้ก็จะได้ anvil มาสำหรับ anvil นะมันจะ infinity นั่นเองคือไม่มีวันพังนะฮะต่อไปก็คือ slime pickaxe คุณต้องใช้เป็น slime ball นั่นเองอ่าต่อไปก็คือ pumpkin นะคุณต้องใช้เป็นหัวฟักทองอ่าต่อไปก็คือ golden apple คุณต้องใช้เป็นเอ่อแอปเปิลสีทอง คุณต้องเอาแอปเปิลนะการทำ golden apple อ่ะคุณต้องเอาแอปเปิลไว้ตรงกลางแล้วก็เอา gold ingot นะวางล้อมรอบแอปเปิลเออแปดอันอ่ะก็เอามา craft อย่างนี้อันนึงนะฮะโอเคคล้ายๆทำเป็นพั่วนั่นเองอันนี้ก็ advance คือต้องใช้ gold nugget การทำ gold nugget คุณต้องใช้ gold ingot นะไป craft แล้วก็จะได้ gold nugget มา มาเก้าอันอ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับเจ้านี้นะรู้สึกว่าไอ ไอ gold apple เนี่ยไอ gold apple pickaxe เนี่ยมันขุดช้าแบบโคตรๆไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะฮะแล้วก็มันบอกว่าดีกว่า gold apple <laughs> ไม่รู้นะก็อันนี้คือเจ๋งสุดๆนะฮะ <laughs> มันบอกว่าเออมันเป็นเอออะไรที่แบบเจ๋งสุดขีดเออประมาณนั้นนะโอเคก็ Extreme นะ Pickaxe การทำคุณต้องใช้บล็อก diamond กันเลยทีเดียวก็ทำเหมือนบล็อกเหล็กนั่นเองประมาณนี้ต้องใช้ diamond เก้าอันอะแล้วก็วางสามอันเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ mega cream แล้วก็ ด้ามจับนี่ต้องเป็น iron ingot อ่ะสำหรับเจ้านี้นะ damage อยู่ที่ สิบสอง น่าจะขุดเร็วพอตัวนะโอเค ก็ต่อไปนะฮะ ก็คือ Nether Brick นะฮะ ก็เป็นเอิมเออเป็นอิฐอิฐของ Nether การทำคุณต้องใช้ Nether Brick การทำ Nether Brick คุณต้องใช้ Netherrack ไปเผาก็จะได้ Nether Brick มา แล้วก็ craft เป็นบล็อกนั่นเอง ต่อไปก็คือเอ่อ obsidian ก็คงจะรู้แล้วว่าทำยังไงอ่ะก็ craft เหมือนเพียงธรรมดา ต่อไปก็ coal ก็เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ต่อไปก็คือเออเป็นเห็ดแดงก็ต้องใช้เป็นเห็ดสีแดงนะฮะมา craft อ่ะต่อไปก็คือแคคตัสคุณต้องใช้กระบองเพชรนะฮะกระบองเพชรหาได้จากตามทะเลทราย ต่อไปก็คือ ghast ก็ต้องใช้เป็นเป็นหญ้านะ เป็นดินที่มีหญ้าติดอยู่โอเคนะ ก็มา craft เหมือนเดิม ต่อไปก็คือ Mycelium ก็เป็นเป็น biome ของ mycelium อะไรนี่แหละ โอเค ก็เอามา craft ต่อไปก็คือฝิ่นก็ต้องใช้เป็นฝิ่นอ่ะ ก็หมดแค่นี้แหละ โอ้โห บอกทีนี่บอกแต่วิธีการ craft นะฮะ โอเค ก็ไม่เน้นสาระสักเท่าไหร่นะ เน้นแต่วิธี craft อย่างเดียว โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ